สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ประจำเดือนตุลาคมเนาะจะเป็นคนของคนที่เกิดนะคะ ในวันพุธกลางคืนนะคะ ประจำเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นค่าครูเนาะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เนาะหากใครที่เป็นคนที่เกิดวันพุธในกลางคืนนะคะ เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลยนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำวันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะในเรื่องการงานการเงินชีวิตคู่ครอบครัวคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่โสดในด้านสุขภาพโชคลาภนะคะหรือว่าไพ่ของหมอครูบาอาจารย์นะคะของคุณนะคะ ประจำสังขารร่างกายนะ อยากจะบอกกล่าวอะไรหรือสื่อผ่านทางไพ่ของหมอในวันนี้นะคะ ขอให้ไพ่บอกออกมาด้วยความชัดเจนนะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยแล้วนะคะ หมอนิ่มขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยเลยนะคะเรามาดูกันเลยในเรื่องการงานการเงินของคุณในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยแล้วหมอขออนุญาตเปิดไพ่เลยค่ะ โอเคนะคะ ในด้านการงานถ้าเกิดใครทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจกิจการร่วมกันกับคนรักคู่ครองหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวก็ตามนะคะ ต่างๆนานา คุณมีโอกาสที่ได้ขยับขยายธุรกิจการงานนะคะ ในช่วงนี้แน่นอนหรือมีการมองเห็นนะคะ การหาลู่ทางช่องทางใหม่ๆในการค้าขายหรือรายได้เสริมเพิ่มขึ้นนะคะ ในช่วงนี้เนาะสิ่งที่หมอเห็นถ้าเกิดใครหยิบจับในด้านการงานออนไลน์นะคะ หรือแม้กระทั่งการทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ข้าราชการสายงานนะคะ หรือแม้กระทั่ง หมอจะบอกว่าไงงานอิสระต่างๆนะคะอินฟลูเอนซ์ต่างๆเนาะที่หมอบอกค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จหยิบจับงานที่แบบว่ามีชื่อเสียงหรือช่วงนี้นะคะหรือมีคนติดต่อทาบทามนะคะ ในด้านการงาน คุณอาจจะได้ไปต่างประเทศหรือการได้ดีลสัญญาเซ็นสัญญากับชาวต่างชาติต่างภาษาในช่วงนี้ก็ได้ที่หมอบอกก่อนปีใหม่นะคะหรือว่าอาจจะมีโปรเจกต์ก่อนปีใหม่แล้วเราทำเสร็จในหลังปีใหม่ไปแล้วก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะ รับพลังงานด้านที่ดีไปเนาะในเรื่องการงานมองเห็นอะไรมากขึ้น รู้สึกว่าถ้าเกิดใครที่ทำงานเกี่ยวกับสายที่ปฏิบัตินะคะ สิ่งที่หมอบอกก็คืออาจจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะคะ หรือว่าเป็นบอกกล่าวในด้านการสอนการปฏิบัติธรรมะต่างๆนะในเดือนนี้อาจจะมีการเดินสายนะคะ การทำงานที่ไม่มีเวลาพักผ่อน น้อยลงก็ได้ที่หมอบอกนะคะ หรือเป็นครูบาอาจารย์สอนบอกกล่าวนะคะ ในเรื่องของธรรมะนะคะ การ พินิจพิเคราะห์ในเขาเรียกอะไรกฎแห่งกรรมนะคะวิถีชีวิตนะคะของมนุษย์ก็ได้ที่หมอบอกนะชะตากรรมชีวิตแต่ละคนลักษณะประมาณนี้นะสิ่งที่หมอบอกก็จะมีงานเข้ามาไม่ขาดสายหรือว่าคนนับหน้านับหน้าถือตาศรัทธามากขึ้นนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะในช่วงนี้การงานการเงินนะคะค่อนข้างจะดีไปได้ไกลนะคะโลดแล่นถ้าเกิดคุณตั้งใจตั้งเป้าไว้ขยันอดทนอดออมนะคะสิ่งที่คุณมุ่งหวังอยากจะปลดภาระหนี้สินหรือแม้กระทั่งอยากจะสร้างบ้านหรือว่าทำอะไรให้กับครอบครัวคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ้นปีนี้เช่นกันค่ะ นะคะความฝันอยู่ไม่ไกลแค่เอื้อมนะคะขอให้ตั้งใจและพยายามฟันฝ่าอดทนนะคะจะชนะอุปสรรคไปได้ค่ะสิ่งที่หมอบอกมาดูคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะถ้าเกิดใครมีบุตรธิดามีหลานมีลูกนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ที่แบบว่าเขาเรียกอะไรได้มีบุตรหลานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะหรือบางคนบางกรณีอาจจะมีการ แต่งงานการมั่นหมายเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะหรือว่าทาบทามกันไว้แล้วยังไม่ได้ตกลงปรงใจอาจจะมีการมั่นหมายการแต่งงานการจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นได้ค่ะสำหรับคนที่เป็นคู่กันหรือว่าอยู่กินกันมาหลายปีแล้วไม่เคยคิดจะจดทะเบียนในปีนี้เดือนนี้อาจจะมีโอกาสได้จดทะเบียนนะสิ่งที่หมอบอกค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้จะรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะอยากอยู่กับตัวเองใครที่เข้ามาจีบเข้ามาชอบจะรู้สึกถดถอยตัวเราเองรู้สึกไม่สบายใจอยากอยู่คนเดียวเงียบๆสักพักนึงมีความรู้สึกว่ายังติดกับความรู้สึกความรักครั้งเก่าที่จบไปนะคะเพราะว่าจบไปด้วยไม่สวยลักษณะการเจ้าชู้การนอกใจหรือการผิดศีลข้อสามหรือสิ่งที่หมอบอกคือในกรณีนี้เขาอาจจะแบบว่าอยู่ดีๆเกิดการที่แบบว่าขอพักเบรกนะคะหรือลดสถานะความเป็นแฟนกันก็ได้นะคะก็ขอให้รักตัวเองอยู่กับตัวเองให้มากนะคะมันก็จะมีความทุกข์น้อยลงแล้วก็ความสุขก็จะมากขึ้นรักและให้เกียรติตัวเองก่อนนะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทมีโอกาสนะคะกามเทพแผมสอนคู่รักนะคะมีโอกาสใครได้เกิดไปเคยไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นพระแม่รัศมีนะคะหรือไปขอเกี่ยวกับองค์เทพในด้านของศาลเจ้าของทางองค์แชกงของประเทศจีนหมอเรียกไม่ถูกลืมชื่ออขอโทษทีนะคะที่เกี่ยวกับด้านความรักนะหมอจำชื่อท่านไม่ได้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะนะคะเกี่ยวกับ ประเทศจีนที่คุณไปบอกกล่าวหรือไปขอพรได้ได้แดงมานะคะศาลเจ้าที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้คุณมีโอกาสที่แบบจะเจอคู่ที่ใช่หรือคนที่เข้ามา support หรือศีลเสมอเราจริงๆในช่วงนี้นะคะช่วงนี้เนาะสิ่งที่หมอเห็นแล้วคุณจะรู้สึกว่ามีความสุขมีความสบายใจหรือเขาสามารถเป็นคู่ที่ดีเราเป็นคู่ที่ดีที่ support ซึ่งกันและกันได้จะมีความที่แบบว่านิสัยใจคอตรงกันชอบอะไรคล้ายๆกันแต่งเนื้อแต่งตัวคล้ายๆกันชอบสถานที่แบบที่เดียวกันลักษณะประมาณนี้นะคะการกินอยู่ลักษณะประมาณนี้นะหรือกระทั่งบุคลิกภาพคล้ายกันด้วยสิ่งที่หมอบอกค่ะเป็นเขาเรียกนะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะที่หมอบอกเปิดใจนะคะคุณเจอแน่นอนคู่ของคุณค่ะมาดูสำหรับคนที่ ในด้านนะคะสุขภาพในช่วงนี้นะคะต้องระวังนะเกี่ยวกับสายตาค่ะการปวดเมื่อยเนื้อคอบ่าไหล่นะคะหรือบางคนบางกรณีนะคะแพ้ ด้าน ฝุ่นละอองอากาศหรือแม้กระทั่งการระบบหายใจทางเดินหายใจหรือโรคหัวใจต้องระวังไว้นิดนึงนะสิ่งที่หมอเตือนค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครไปนอนที่อื่นไปนอนทับธงทับที่ต้องจุดธูปไหว้หรือบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เราก่อนนะคะประจำสังขารสวดมนต์ไหว้พระนะโมตัสสะนะคะแล้วก็บทกรวดน้ำอิติปิโสหน่อยหนึ่งนะที่หมอบอกค่ะหรือใครจะถนัดสวดบทขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณคุณก็สวดไว้เลยนะคะกระจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีมองไม่เห็นนะคะบางทีไปนอนทับที่เขาเขาอาจจะมาในด้านแบบผีอำลักษณะประมาณนี้นอนแล้วเหมือนหายใจไม่ออกติดติดขัดขัดหรือมันรู้สึกว่ามีสิ่งสิ่งที่มองไม่เห็นรบกวนเราก็ได้นะคะเนาะมันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบว่าไม่ได้เป็นบุญนะคะเหมือนสิ่งที่เขามาขอส่วนบุญเราลักษณะประมาณนี้นะคะที่หมอบอกดวงวิญญาณหรือ สิ่งที่ไม่มีญาติพี่น้องนะคะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลลักประมาณลักษณะประมาณนี้นะสิ่งที่หมอบอกถ้าเกิดใครที่ต้องเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆหรือดูงานนะคะพยายามทำที่หมอบอกหรือพกเบี้ยแก้ไว้ก็ได้นะคะเป็นการแก้หรือยันของปู่นะคะปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะหรือองค์ปู่ก็ได้อธิษฐานขอพรท่านดีๆค่ะจะได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีมาดูในด้านของการโชคลาภนะคะโชคลาภอาจจะได้มาจากเจ้าที่เจ้าทางให้โชคนะคะสิ่งที่หมอเห็นหรือแม้กระทั่งบุตรธิดาให้โชคลูกหลานในบ้านให้โชคก็ได้นะคะสามตัวสองตัวสิ่งที่หมอบอกนะคะความโชคดีจะมาจากในด้านนี้หรือบางคนบางกรณีที่สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติอยู่แล้วการถือศีลกินเจในช่วงนี้จะดีกับคุณนะคะมันจะหนุนนำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้นการงานก็จะราบรื่นมากขึ้นอะไรที่ติดขัดก็จะดีมากขึ้นนะคะหรือบางคนบางกรณีที่โกรธงอนไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจในช่วงนี้นะคะคนรักคู่รักเนาะสิ่งที่หมอบอกแล้วก็ปรับความเข้าใจกันมันก็จะกลับมาปกติสิ่งที่หมอเห็นนะคะให้เกียรติตัวเองและทำบุญทำทานก็จะทำกับ เด็กบ้านพักคนชราพิการได้เลยนะที่หมอบอกค่ะหรือว่าเด็กที่กำพร้านะคะเสื้อผ้าอาหารอย่างเงี้ยค่ะบริจาคให้ได้นะคะตรงนี้จะเป็นการหนุนดวงในชีวิตชะตาคุณก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาอะไรที่ไม่ดีไม่ใช่ก็ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะขอให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยทุกคนนะคะหมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยค่ะบุญรักษาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ